าน นาทีใส ไหลผ่านหล่อเลี้ยงชีพ ดุจประทีปเรืองรอง ทอง อาราม หนุมานบรรจงจิต พินิจตาม แผ่นดินงามล้ำเรืองรอง ทองผา ภูมิ
และนี่คืองามล้ำเรืองรองแผ่นดินทองทองผาภูมิค่ะเป็นเรื่องเล่าที่หนุมานพาไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะเพื่อไปตามนางสุพรรณมัจฉา
โอ้โห ครับผมไม่ว่าจะเป็น มัจฉา
นะคะ เอาทุเรียนไปง้อก็แล้วเอาเงาะไปง้อก็แล้วแหมนางสุพรรณมัจฉานะ
นี่ เอ อ
ก็ไม่ยอมที่จะใจอ่อนสักทีต้องไปร้องไห้กับพระอาจารย์ปูเลยนะคะ
จะใจอ่อนไหม
วันนั้นพระอาจารย์ปูก็ร้องไห้ไหมคะ
<laughs> นะครับ
สงสารหนุมานหรือสงสารตัวเองอาจารย์
นี่แหละคือเสน่ห์นะครับของทองผาภูมิเนื่องจากเรามีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆภูเขาต้นไม้ลำธารใสหมอก
นะคะ ค่ะ